เดี๋ยวกินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วหนูก็จะไปทำกับข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MO SMILE นะคะ วันนี้โมก็ได้มะม่วงมานะคะ มะม่วงค่ะ ซื้อมานะคะ กับมะกอกนะคะ มีมะกอกด้วย มาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ
จุดหนึ่งนี่เคยมักจักเลย เงินดัดจาน
อันนี้ก็คือพริก มีสองแบบนะคะ อันนี้หนูก็จะเทเลยนะคะ เทอย่างนี้เลย
ถึงเวลานี่
ใส่สบาย
เออ ต่างไปนังโน้
อุ้ย อันนี้ก็เทไปเลย หนูซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็ โอ้ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วสีดูจืดชืดหมดแล้วค่ะ แล้วสีมันก็จะออกแบบอันนี้หมดแล้ว นี่ค่ะ เริ่มกินกันเลยนะคะ วันนี้พาย่ามากินด้วย จริงเหรอแม่ มือบอกตีแล้วอันนี้เฮ้ยนะ
เฮ้ยดักจะอะไรนี่
มาเจออันนี้ก็แบบ หวานมากเลย ซื้อมาแบบแถวบ้านมะม่วงยังไม่ออกดอก หนูก็เลยไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ มีคนบอกให้กินมะม่วงแต่ว่ามันยังไม่ถึงฤดูกินมะม่วงแล้วก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปสักที อันนี้ก็เมื่อวานไปซื้อมา แต่ว่าจะทำแบบโชคนะคะ แต่ว่ามาทำกับย่าแทนนะคะ เพราะว่าโชคไม่มาทำด้วยนะคะ โชคอยู่ทุ่งนาหนูก็เลยไม่ได้ไป มันหาที่ตั้งกล้องยาก ก็เลยมากินหน้าบ้านตัวเองนั่นแหละ
ทีนี้แก
มะกอก
พูด
มะกอกแม่ มะกอกอ่ะแม่ ชิมเอง จะลืมอ่ะ น้ำจิ้มเขาก็จะมีแค่น้ำตาลหนูนึกว่ามันจะเป็นแบบว่า น้ำจิ้มปลาหวาน น้ำพริกปลาหวาน แบบ จิ้มแล้วมันจะหนืดๆอันนี้คือน้ำตาลอย่างเดียวเลยแล้วก็ ใส่อะไรนะ ใส่กุ้งนะคะ หนูถ่ายหน้าบ้านก็จะ รถก็จะผ่านไปผ่านมาอายนิดนึง แต่ไม่เป็นไร <laughs> วันนี้หนูกับย่าก็ไปฉีดวัคซีนมานะคะปวดแขนมาก แล้วหนูก็ทำข้างเดียวกันด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ก็ฉีดข้างที่ไม่ถนัดนั่นแหละแล้วก็คือปวดมาก ใจแม่
อืม
อร่อยปอ เหมือนเฟรนช์ฟรายเลย มะกอกเอ้า จิ้มหาง มะกอกก็จะกรอบๆนะคะ จะให้ไหน
ไงเตอ
จะลืมใครอะมา น้องติงดูยังไงสัก
สิ่งนี้นะ เขมร
จะเปียงเว่งอะ
โอ้ มันเคยสบค่ะ
แล้ว30 บาทเป็นยังล่ะ เอ้ยน้องติงเราเป็นมะกอกนางสวาย พังก็เลยใส่สับ เงินแทนน้องติงสับปะรดแต่ว่า ต่อ ตะกี้มันพื้นที่มันเต็มนะคะมันก็เลยหลุดไป หนูไม่ค่อยได้กินแบบอาหารแบบแซ่บๆให้ทุกคนดู มากก็จะเป็นผลไม้ ถ้ามีเงินหน่อยก็ ซื้อ เนื้อ ซื้อ ปลาหมึกซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาทำกิน เพราะว่านานๆทีจะมีตลาดหนูแบบอยู่ห่างจากไอ้นี่มากเลย ว่าไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ห่างจากอำเภอในตัวเมือง แล้วก็ ห่างจากตัวเมือง ห่างจากอำเภอ ไม่มีรถไปด้วยนะคะ ก็หาของกินตามบ้านนะคะ
อันสิเงปรัง
นานๆทีก็จะได้
อันสิเงปรังมาก็เด้งเบอร์โทรของเองโทรโมพี่รอง
อัพฮาลิงเฟลงั้นก็ทักมาเลยอ่ะ
นี่เนี่ย มันลอกบอก จ้า
ทักกันล่ะ กิชากิชา โมนงติ๊กต็อก อีกอย่างนะคะ ทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมย่าพูดแต่ภาษาเขมรนะคะ ก็คือหนูก็เลยต้องพูดภาษาเขมรกับย่าส่วนมากจะไม่พูดไทยด้วยกันนะคะ เพราะย่าพูดไทยไม่ค่อย มันเซาแยไทยบ้านเนาะแม่เนาะ มันเซาใจยายซิม ไม่ค่อยพูดไทยได้นะคะ พูดแค่เขมรอย่างเดียวเลยค่ะ แบบย่าไม่ได้เรียนนะคะ ก็ แบบ พื้นถิ่นตรงนี้ก็คือพูดเขมรแบบ อันนี้มาเลยแต่หนูได้เรียนนะคะ แล้วก็คือแบบ หนูก็พูดเขมรได้ด้วย แล้วก็ พูดไทยได้ด้วย แต่ย่าหนูก็คือต้อง พูดเขมรอย่างเดียวค่ะ ย่าถึงจะฟังออก เผื่อบางคนสงสัยนะคะ ไม่หมายถึงว่า เอาไม่ได้เรื่องปีเอาไหม หมดแล้วมะม่วง <laughs> หนูเผลอกินเล่นไปเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงๆด้วย เพราะย่าบอกว่าเดี๋ยวรอทำคลิปตอนเที่ยงๆนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ <laughs> เย็นแล้วเพิ่งมาเผา อ๋อ
ไอ้ตูดบ่
เดี๋ยวถ้าโชคมาก็จะให้โชคทำด้วยนะคะ แต่อันนี้เขาไม่มาก็ ปกติเขาจะมาก็ โมอยากทำคลิปโมแบบโมมาทำคลิป อยากทำคลิปไม่ใช่แล้วนะคะเขาหิวค่ะ <laughs> เราก็พาเขาทำ เขาอยากทำ แล้ว
มันจัง
มาซียูเร่ง
อืม
ก็ยังจะเอาเมเซียนี่แต่ละเดือนปี
อยู่เอาขโมยมัน
ยังไง แล้วมะกอกนะแม่
อืม
แล้วเฮาเอ้ยที่ภาษาเขมร
สบายนะ
เกิดอันนี้น่ะ
หนักมาโกบก็ได้ยินมาโกบ
แล้วเฮากวนไอ้วะ รู้แค่ภาษาไทยว่ามะกอก แค่ลูกมะกอกไหมทุกคนแต่โมเรียกว่ามะกอกนะไม่รู้ว่าเรียกถูกไหม แต่รู้ว่าอาจจะเป็นมะกอก ยาก็อิ่มแล้วค่ะคุณ
อันนี้ก่อน
หมดมะม่วง หนูไม่อยากกินมะม่วงเลย <laughs> น่าจะเก็บไว้ให้ย่า ย่าบอกว่าอร่อย แต่น้ำจิ้มเนี่ย หวานมาก หวานแบบน้ำมันก็แบบ แต่จะให้โมกินหมดโมก็กินไม่หมดนะคะคือมันเยอะเกิน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วหนูก็จะไป ทำกับข้าวนะคะ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าปวดแขน อันนี้ก็คือกุ้งแห้ง หวานสุดยอด เจ็บ วันนี้ก็เป็นคลิปกินมะกอกกับมะม่วงนะคะ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ